ต่อเนื่องกันกับเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะ ไปแวะดูที่ตลาดหุ้นบ้าง ซึ่งวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ ก็ปิดไปแบบติดลบนะคะ แต่ว่าก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทั้งภูมิภาคแน่นอนนะคะ
ครับ
สาเหตุมาจากว่านักลงทุนนั้นไม่เชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศ เราไปติดตามนะคะกับคุณพีรวัตรอัธนาคค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศการลงทุนส่งท้ายปลายสัปดาห์ในบ้านเราในวันนี้นะครับดัชนี SET Index นั้นค่อนข้างจะเคลื่อนไหวผันผวนครับบรรยากาศและความกังวลจากต่างประเทศโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปนั้นกดดันต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนพอสมควรทีเดียวนะครับหลังจากที่ทางด้านของ Moody's Investor นั้นได้ออกมาปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของกรีซรวมไปถึงธนาคาร 16 แห่งของสเปนลงไปนะครับก็กดดันให้ค่าเงินยูโรนั้นอ่อนค่าลงไปมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ทำให้นักลงทุนหลายๆคนนั้นก็เริ่มที่จะไม่มั่นใจต่อบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงครับก็เลยมีการโยกเงินนะครับบางส่วนนั้นถือครองเงินสดช่วงนี้น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับซึ่งทิศทางของตลาดในบ้านเราในวันนี้เองนะครับก็สอดคล้องกันครับกับทางด้านของภูมิภาคเอเชียนะครับซึ่งต่างก็มีการปรับตัวติดลบไปตามๆกันครับโดยในวันนี้เองครับแรงขายสำคัญนั้นก็จะมีออกมามากครับในกลุ่มของพลังงานและก็กลุ่มของธนาคารขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าระหว่างวันนั้นดัชนีเคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนแล้วก็ลงไปต่ำกว่าระดับ 1,150 จุดด้วยนะครับเราไปติดตามดัชนีในวันนี้พร้อมกันครับ ในวันนี้เองนะครับสำหรับ SET Index นั้นปิดตลาดไปที่ระดับ 1,154.44 จุดครับติดลบไป 19.12 จุดนะครับระหว่างวันครับ low ของวันอยู่ที่ 1,148.81 จุดส่วน high สูงสุดของวันนั้นอยู่ที่ 1,160.56 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้นในวันนี้ครับวันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 28,637 ล้านบาทครับ ไปดูกันต่อ5อันดับหลักทรัพย์นะครับกลุ่มพลังงานถูกแรงเทขายค่อนข้างมากทีเดียวครับปตท.ตัวแม่ติดลบไป4บาทบ้านปูติดลบไป14บาทครับธนาคารไทยพาณิชย์ติดลบไป3บาทธนาคารกสิกรไทยติดลบไป1บาท50สตางค์แล้วก็ PTTGC ร่วงมา3บาทครับ ส่วนทางด้านของ MAI วันนี้ก็ติดลบไป 0.34 จุดนะครับด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ 1,580 ล้านบาทครับ สำหรับแบ่งตามประเภทนักลงทุนในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ขายสุทธิออกมากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันในประเทศบัญชีบริษัทหลักทรัพย์หรือว่า Prop Trade นะครับขายออกมา 492 ล้านบาทครับส่วนทางด้านของต่างชาติวันนี้ขายออกมา 3,406 ล้านบาทนะครับส่วนรายย่อยบ้านเราวันนี้ซื้อสุทธิไปครับ 4,281 ล้านบาทครับ ส่วนในค่ำคืนนี้เองนะครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับตัวเลขที่จะมาการประกาศออกมาจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับว่าตัวเลขฝั่งสหรัฐนั้นจะสามารถพยุงความเชื่อมั่นของนักลงทุนเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อกับบรรยากาศการลงทุนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ส่วนเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ทะเบียนราษฎร์ล่มเมื่อวานนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีผลสืบต่อเนื่องเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถือเป็นการประจานระบบคอร์รัปชันในประเทศไทยส่วนเครื่องใหม่นั้นติดตั้งแล้วก็รออัยการสูงสุดชี้ขาดอยู่ครับ